Bike Side Stories ช่วงที่ 2 ปั่นเลาะชมเมือง Sydney เมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดอีกเมืองหนึ่งของออสเตรเลีย ที่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสีสัน มีชีวิตชีวา เป็นเมืองหลวงของรัฐนิวเซาท์เวลส์ ที่มีความสวยงามทางด้านสถาปัตยกรรม ที่โดดเด่นอย่างโอเปร่าเฮาส์และสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์
ถึงแล้วนะคะ Sydney
ตอนนี้เรายังไม่มีจักรยานนะคะ ตาลมีจักรยานแล้ว แต่คริสซี่ยังไม่มีจักรยาน
งั้นเดี๋ยวเราไปขอ
แต่วันนี้เราเดินเดินเที่ยวก่อนเนาะ
เดินก่อนนะคะ ขอเดินด้วยสองขาของเราก่อน ส่วนเรื่องของสองล้อเดี๋ยวก็ต้องรอดูตอนต่อไป
สำหรับวันแรกที่ Sydney คริสซี่กับน้ำตาล ขอพาเพื่อนๆไปเดินเล่นช้อปปิ้งชิลๆกันก่อนนะครับ สาวๆของเราดูมีความสุขจริงๆเลยนะเนี่ย เห็นแล้วอยากไปเที่ยวด้วยจริงๆเลย
ข้างหลังเรานี้นะคะคือเห็นไหมคะเหล็กที่คาดอยู่บนฟ้านั้นคืออะไรคริสซี่
ก็จริงๆแล้วนะคะก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะของเมือง Sydney นี่ก็คือโมโนเรลนั่นเองโมโนเรลนี่ก็คือเป็นรถไฟเล็กๆที่เกาะอยู่บนรางรถไฟ
รางข้างบน
แต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาต้องยุบทิ้งซะแล้ว แล้วก็ในอนาคตเร็วๆนี้ก็จะไม่มีแล้ว จริงๆแล้วเขาเลิกให้บริการไปแล้วนะตั้งแต่ประมาณช่วงไหนนะคะน้ำตาล
ช่วงต้นเดือนนี้ค่ะได้เห็นบอกว่าจะย้ายไปที่ทัสมาเนียแทน
ไปทางรัฐนั้นแทนนะคะเพื่อไปช่วยกันสนับสนุนแล้วก็เสริมสร้าง
ใช่แล้ว การท่องเที่ยว
ใช่ค่ะแล้วก็การคมนาคมของรัฐนั้น
Sydney เป็นเมืองที่มีระบบขนส่งมวลชนที่ดีที่สุดของโลกอีกแห่งหนึ่ง Sydney โมโนเรลหรือรถไฟฟ้ารางเดียว เป็นหนึ่งในระบบขนส่งสาธารณะที่ใช้เชื่อมโยงย่านธุรกิจและจุดท่องเที่ยวที่สำคัญในเมือง Sydney เริ่มเปิดให้บริการครั้งแรกในเดือนกรกฎาคม ปี 1988 มีจุดจอดถึง 8 สถานี และได้ยกเลิกใช้บริการไปเมื่อเดือนมิถุนายน ปี 2013 ใช้งานมาแล้วก็ 25 ปีนะครับเพื่อนๆ
I was once the companion and friend of the great Queen Victoria.
ว่าแต่คริสซี่กับน้ำตาลกำลังยืนฟังอะไร
Because of the many good deeds I have done for deaf and blind children,
กันอยู่นะ
I have been given the power of speech.
อ๋อ หมาพูดได้นี่เอง
If you cast a coin into the wishing well now, I will say, thank you.
หมาที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยนะคะ มีชื่อว่าไอซ์เลย์แล้วก็เป็นหมาโปรดของ Queen Victoria นะคะ แล้วก็สิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับตรงนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณหยอดเหรียญไม่ใช่หยอดเหรียญแต่ว่าโยนเหรียญ
โยนเหรียญลงไป
เข้าไปใน fountain หรือว่าน้ำพุตรงนี้เนี่ยเขาก็จะพูดกับเรามาแบบว่า thank you แล้ว ก็เห่า
Thank you แล้วก็
แต่ว่านอกจากข้อดีเกี่ยวกับน้ำพุตรงนี้แล้วเนี่ยนอกจากที่จะมีเสียงเห่าหรือว่าสร้างความเบิกบานได้นะคะ เงินที่ได้จากตรงนี้เนี่ยยังไปมอบ
จาก
ไปบริจาคนะคะ ให้กับ
กับคนหูหนวกและตาบอด
คนหูหนวกกับคนตาบอดให้กับเด็กหูหนวกแล้วก็เด็กตาบอดด้วย
My name is
ของนิวเซาท์
นะคะ
เวลส์ค่ะ
I was once the companion and friend of the great Queen Victoria.
ค่ะ ก็เป็น ได้ทำความสนุกแล้วก็
Because of the many good deeds
แล้วก็ได้
ได้ทำสิ่งดีๆให้กับ
ทำบุญเนาะทำบุญ ให้กับเด็กหูหนวกแล้วก็ตาบอดนะว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยแหละ
I have been given the power
หลังจากที่สองสาวทำบุญกับน้องหมาแล้วนะครับ ก็ได้มาเจอกับน้าสาวของน้ำตาลที่ไม่ได้เจอกันแสนนาน แถมวันนี้ยังใจดีเป็นไกด์พาสองสาวเที่ยวด้วยล่ะครับ ทุกคนคงยังไม่ลืมโครงการโปรดระวังจักรยานของสมาคมจักรยานเพื่อสุขภาพไทยกันใช่ไหมล่ะครับ ที่ Sydney ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีประชากรใช้จักรยานเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะไปทำงาน ท่องเที่ยวหรือไปเรียน และยังมีเลนจักรยานแทบทุกเส้นทางเลยก็ว่าได้นะครับ
Keep riding the bicycle in Thailand is good for everybody, good for health.
Hi everyone, keep riding this <laughs> bicycle. It's very good for your health. Keep riding. It's healthy. It's make you more active and all the best for this. <laughs>
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับ